อือหือ แยกกับใจเหรอ
เออ
แยกกันหมดเลย
ไม่มีทางเกิดขึ้นนะพูดได้แค่นี้นะ
ทำไมอ่ะ
โบกลัวมาก
ก็ขึ้นไปคนเดียวกับคน
บ้า
ก็เขาบอกว่าบ้านบัวเป็นไง
แรง เปิดไปขนลุกไปคนขนลุกตลอดเลยเขาบอกมือสั่นตลอดเลยเชื่อแล้ว
บ้านบัวเป็น
อย่าได้มีใครมาเบิกเนตรลูกเลย
ต่างคนต่างอยู่
แล้วทำกับข้าวเสร็จแล้วไปกินข้าวกัน
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่กับช่องโบกัญญาลัตน์เย้ ขึ้นโลโก้ช่องให้หน่อยดิโอเคก็คือวันนี้เนี่ยโบกัญญารัตน์นะคะได้ทำการยึดช่อง Bew Varaporn นะคะโดยที่มีบอนดี้เจลลี่เนี่ยเป็นสปอนนะคะแบรนด์นี้นะคะเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างโด่งดังมากๆเลยนะคะในมุมแคบล้อเล่น
มันหยอกกันเพราะว่ารู้จักกับไอ้เจ้าของไอ้เจ้าของมันแบบมันขี้งกมันไม่ค่อยให้กินเบื่อมันใช่ไหม
ล้อเล่นนอกจากจะกินแล้วได้ประโยชน์แล้วเนี่ยยังหากินยากอีกนะคะคือดิฉันเนี่ยมีพี่เนี่ยเป็นเจ้าของนะคะดิฉันเลยไม่อยากซื้อใช่ไหม
มันก็ไม่ค่อยให้กินค่ะน้ำหนักดิฉันเลยคงที่มานาน
จนตอนนี้นะคะก็ไม่สนใจแล้วค่ะปล้นเอาปล้นเอา จะบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวช่วยนะทุกคนแต่ถ้าใครที่ทานแล้วรู้สึกว่า
ฉันยังไม่ลดนู่นนี่นะ
ใจเย็นๆนะคะตัวช่วยก็หมายความว่าต้อง ห้าสิบ ห้าสิบ คือเราต้องช่วยตัวเองด้วยนะคะแค่เปิดคลิปก็นานแล้วนะคะคือเจ้าของมันบอกจะมาแต่ก็ยังไม่มาเดี๋ยวโทรหาก่อน สิบนาทีอะไรอ่ะ อืมอันนี้คือ ตัวอย่างของคนที่ดี <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเช้านี้มีอะไรให้เรากินกันบ๊ายบาย เช้านี้แม่ทำอะไร ให้ลูกกิน บ้าบ้าบ้า เนี่ย ตอนนี้นะคะเส้นหยุ่ยของเราเนี่ย
ฮัลโหล เฮ้ยกินอะไรอะ sister
เย็นตาโฟ
เฮ้ยทำไมน้ำเป็นอย่างเงี้ย
ใส่นี่เย็นตาโฟ
I บอก I I want to
เฮ้ย ทำไมบ้านเรากินดีอยู่ดีจัง วะ
I told you เลยนะว่า
อะเย็นตาโฟ
sister เราทำบุญด้วยอะไรวะเดี๋ยววันนี้บอกเลย ว่า
I tell you เลย
สายมูเจอกันโบเป็นคนไม่ค่อยเชื่อ
ลูก ลูกเห็นแล้ว
เรื่องนี้อยู่แล้ว
ว่าท่านมีจริงเชื่อแล้ว
อย่าได้มีใครมาเบิกเนตรลูกเลย
ต่างคนต่างอยู่
ขึ้นบ้านว่าก็ลูกเขายังไม่กล้าขึ้นเลย
แค่รู้ว่ามีพอ รู้
อุ้ยพี่ตีน้องไหม
โบเป็นคนไม่ค่อยเชื่ออะไร
ลูกเชื่อแล้ว
มันต้องเจอตัวเองไง
ลูกเชื่อแล้วว่าท่านมีจริง
ลูกกว่าจะได้นอนกว่าจะสงบสติอารมณ์ได้ก็ คุยกับพี่หมอนานอยู่ อือหือ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังขอกินข้าวโกน
บิวไม่เอาเส้นกรอบใส่อ่ะ
แล้วเขาบอกว่าบ้านบัวเป็นไง
แรง เปิดไปขนลุกไปเขาขนลุกตลอดเลยเขาบอกมือสั่นตลอดเลยขนาดอยู่คนละที่อ่ะ
บ้านบัวเป็น
<laughs> แล้วคนที่อยู่ในที่นั้นรู้สึกไง กูบอกพี่หมอว่าอะไรปะพอแล้วค่ะ
กูถึงถามไงมึงดูดวงตอนเที่ยงคืนมึงดูได้ยังไง
กูปิดกูบอกพี่หมอพอค่ะเอาลง
บอกหนูก็พอว่าคืออะไรเอาลงค่ะจะลำพังจะไปเคาะห้องลุงน้อยก็ไม่ใช่เรื่อง
ลุงน้อยเขาก็อยู่ปลาตับ
แหม อยู่ก็เหมือนไม่ได้อยู่ลุงน้อยนอนตั้งแต่ทุ่มนึงอ่ะเหมือนไม่มีตัวตนในบ้านเลยรู้ปะเขาจะนอนอย่างเดียวอ่ะ
บัว
ปกติเวลาบิวไปดูดวงอะไรอย่างเงี้ยเขาชอบบอกว่ามีเจ้ากรรมนายเวรสิ่งที่ทำให้ตัดสินใจแบบพูดเลยอะแบบบอกเขาว่าตีหนึ่งขี้กลัวมากไง
ขอโทษนะมันอยู่กันเป็นฝูงเลยนะมันกลัวอะไรวะ
ไม่ไม่ถึงกูเหรอ
เออ
มึงเรียกเจ๊เป็นฝูงเลย
มันอยู่กันห้าหกคนอ่ะนี่อยู่คนเดียว
ไม่เราได้ยินเสียงหลังบ้านด้วยตึกดึกชอบได้ยินเสียงหลังบ้าน
ไม่มันลมแรงเพราะตอนนี้หน้าหนาว
ไอ้ปอง
เทคนิคคือ
มึงเปิดเพลงให้ดังเว้ย ช่วงเนี้ยอาบน้ำก็เปิดเพลงลั่นแหละ
ไม่ได้ ถ้าเกิดมีเสียงอะไรจะได้ยินไหมล่ะ
ก็ไม่เอาไงไม่ฟัง
งงอะไร
กินดีกว่า
เรียกว่าใช้วิจารณญาณดีกว่า
น้ำกิ่ง
อือหือ รายการนี้เป็นรายการที่เป็นรายการกินที่ไม่เหมือนใครไงเป็นรายการที่ไม่สนใจผู้ชมเลยอ่ะเดี๋ยวจะกินไม่กินเรื่องของมึง
จะ ถามหน่อยม้าเป็นคนขี้กลัวปะ
คือกลัว
ก็ขี้กลัวแหละแต่
มึงชื่อม้าเหรอ
กลัวคือ
ก็ต้องกลัวมีเหตุผลไม่ใช่กลัวสารพัด
แล้วโบขี้กลัวปะสมมติตกดึกปุ๊บอะโบคิดอะไรเจ๊อยากรู้ว่าเป็นคนประเภทเดียวกับเจ๊ปะไม่หมายถึงว่าสมมติโบจะต้องแบบไม่ได้นอนแล้วอยู่ข้างล่างกับคนเยอะๆโบกลัวปะ
รีบนอน กลัวจินตนาการเองเลยว่ามีคนแอบมองอยู่
ก็กลัวอยู่ดี นิสัยเหมือนเจ๊มากเลยอะ
เอ๊ะ
คือต่างๆนานา
มึงฟังนะ ห้องโบอ่ะยังไม่ได้ติดผ้าม่านนะวังเวงที่หายหรือปะใครจะมาเกาะหน้าต่างก็ได้อะ
บอ
แล้วมึงหลับได้ยังไงวะไม่โบหลับได้ยังไงอะไม่ติดผ้าม่านอะ
ไม่นอน
ติดไม่ได้ติดไปข้างนึงแล้วอีกข้างไม่ติด
แล้วเห็นวิวไปเลยต้นไม้
ก็เห็นต้นไม้เขาโยกไปโยกมาไง
อืม
แล้วหลับได้ไงวะเมื่อคืนอะผ่านไปได้ไงอะ
ก็ตอนหลับมันไม่ได้ลืมตาไง
เปิดไฟนอนปะ
ฮะ
โบเป็นคนที่เปิดไฟนอนไม่ได้นอนไม่หลับ
เจ๊หลับเจ๊ปิดไฟนอนไม่ได้ไม่ปิดไฟนอนมานานมากแล้วเป็นสิบปีแล้วอะ
มันเปิดหมดเลยอะ มันนอนได้ยังไงไม่รู้
อืมโบต้องแบบทุกอย่างนิ่งเลยอะห้ามมีเสียงห้ามมีแสงแต่ต้องเป็นที่ที่ชินด้วยนะ
แต่ตอนนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนแสดงความยินดีกับบิวนะคะบิวจองครั้งแรกเราได้ไปเลยถ้ำนาคาคือจริงๆที่ถ่ายอยู่วันเนี้ยนะวันเนี้ยคือคนจะต้องได้ไปเพราะว่าเราอะแบบอย่างพี่พลเขาแบบ
แล้วโบได้ไปปะ
โบไปคนเดียวกับเจ๊ก็ได้แต่ว่าอ้อนอะพอดีไปจองรอบเก้าโมง
แยกกับใจเหรอ
เออ
แยกกันหมดเลย
ไม่มีทางเกิดขึ้นนะพูดได้แค่นี้นะ
ทำไมอะ
โบกลัวมาก
ก็ขึ้นไปคนเดียวกับคน
บ้า
ไป
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้คือแจ้ก่อนจองเจ๊บอกว่าเก้าโมงถึงสิบโมงแต่พอจองจริงอะเจ๊ไปกดสิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงคือจองกันทั้งหมดห้าเครื่องอ้อนอะจองได้พี่นิงก็จองไม่ได้คน
เอาแล้วพี่นี่นะ เอาแล้วโบจะได้ไปได้ไงโบไปกับแจ้เหรอ
มึงฟังให้จบก่อนไหมแจ้กดสองคนแจ้ให้น้องๆกดหนึ่งคนเพื่อที่จะจองได้ไวๆไงแต่แจ้ไปเลือกสิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงแต่อ้อนอะกดหนึ่งคนได้เก้าโมงถึงสิบโมงแต่นอกนั้นนะไม่มีใครกดได้เลยสองคนที่แจ้กดได้อะ
ก็คือแจ้กับพี่นินใช่ปะ
แจ้กับพี่นินสิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงโบ
ก็คือไปด้วยกันสองคนใช่ปะ
โบเก้าโมงได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมวะ
โบกลัว
โบเดี๋ยวขึ้นไปก็เจอแจ้
เจอได้ไง
ก็มันรอบติดกันน่ะแต่โบแค่ขึ้นไปก่อนเจ๊แค่นั้น
โอ้โห
เอาไงอะ
ทำไมทิ้งกันอ่ะ
อาจจะขึ้นไปคนเดียวก็ได้โบไปกับพี่นินได้ปะ
พี่นินขึ้นไปคนเดียวได้ปะล่ะ
โอนไหนออกอ่ะเดี๋ยวโอนไหนออกเอาปะล่ะให้ท่านเลือก
อืมให้เราเลือก
ให้ใครเป็นคนเดียวโอเค
โอ้โห
แต่จริงๆอ่ะชอบคำนี้มากเลยรู้ป่ะเดี๋ยวอยากไปย้อนดูหนังเรื่องนั้นเลยอะพญานาคอะบั้งไฟพญานาคอะ
เจ้าเคยรู้นี่เปล่านาคีอะ
เจ๊ไม่เคยดูไม่เคยดู
นาคีคือใกล้สุดแล้วนะเพราะว่าเขาไปถ่ายคำชะโนด
จริงเหรอ
เหตุการณ์มันคือเกาะคำชะโนดด้วยอะ
อุ้ยจริงปะเนี่ย
มีเขามีถึงสองภาคหนังเขาดังอะไร
เจ๊ไม่เคยดูเลยรู้ป่ะ
ก็นั่นแหละใกล้สุดแล้ว
แล้วรู้ป่ะว่าเมื่อวานเจ๊ดูคุณหมออ่ะเขาพูดว่าอะไรป่ะเขาบอกว่าเจ๊ไม่เคยสนใจ ขอโทษค่ะแล้วรู้ป่ะก่อนหลับไปแกเจ๊ดูนะดูรายการ The Ghost อ่ะ
ความเชื่อส่วนบุคคลนะทุกคน
เจ๊ดู The Ghost อ่ะอาจารย์ที่เขาดังๆอ่ะเขาไปนี่นะเขาไปถ้ำนาคาตั้งแต่ต้นปีอ่ะอุ้ยเขาพูดหมดเลยว่าใครตามมาบ้างอ่ะ
ไม่
มีอะไรบ้างแบบเนี่ยตรงเนี้ยเขาบอกว่าเนี่ยตรงที่เราเดินผ่านยังไม่มีใครเห็นนะตรงเนี้ยแบบเป็นบริวารที่ถูกสาปเหมือนกันแล้วมีจริงๆเป็นเกตอ่ะไปดูดิโดดูก่อนหลับอ่ะคนลุกจริงๆแต่นับถือคนที่ขึ้นไปคนแรกมากเลยนะ
พังไง
พระเออ เขาเจอได้ยังไงอ่ะเพราะว่าเวลาทางขึ้นไปอ่ะสิ่งหนึ่งเวลาเจอเข้าไปในป่าคือกลัวอะไรปะคือกลัวสัตว์ใช่รู้ป่ะว่าตอนนั้นอะที่บิวอะไปดูที่ไว้แจ้ไปดูที่ที่บ้านสวนอะแจ้เสียงเดินไปคนเดียวแบบอยากรู้ว่าที่มันเป็นยังไงแล้วมันเป็นที่รกๆฮะได้ยินเสียงอะไรวะแบบต้นไม้ไหวๆอะแจ้แบบเฮ้ยมันไม่มีอะไรอะในนั้นน่ะอันเนี้ยสาบานเลยว่าไม่มีวัวอยู่ตรงนั้นเลยเว้ยได้ยินเสียงมอมออยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ยอยู่ในพุ่มไม้นั้นอะไอ้ที่ไหวๆอะเจ๊ได้แบบวัววะเวลาเจ๊เจ๊กลัวธนินอะจะเป็นคนที่ไม่กลัวอะไรเลยเว้ยแล้วเจ๊จะมีคนรับกับธนินอะไรวะอย่างเมื่อคืนกลัวเจ๊จะพูดเสียงทั้งต้นอะเจ๊บอกธนินแล้วธนินไม่รู้ธนินบอกอ๋อที่ผ่านมาคือกลัวเหรอเจ๊บอกว่าคนลับของเจ๊คืออะไรปะธนินธนินต้องเสียงไงสูงๆอะธนินปิดดิ
สัตว์
เอออะไรอย่างเงี้ยแบบกลัวมากอะ เมื่อคืนถ่ายคลิปด้วยนะตอนจองอะอุ้ยดีใจมากเลยจองได้อะเจ๊ทำอย่างเงี้ยรู้ป่ะเจ๊บอกเฮ้ยได้เหรอได้เหรอเออแล้วดูไพ่เขาบอกว่าอะไรป่ะธนินอาจจะเจออะไรที่นี่เว้ยเราจะเชื่อหมดใจเลยเขาพูดอันนี้เราต้องไปลองดูมาเชื่อเรื่องพญานาคไหม
จริงเหรอ
มาเชื่อมาตั้งนานแล้วมาชอบดู
ลืมบอกว่าอันนี้ชอบคำไหนที่สุดเลยป่ะของหนังเรื่องบั้งไฟอ่ะอย่าเฮ็ดในสิ่งที่เชื่ออย่าเชื่อในสิ่งที่เฮ็ด
เฮ็ดในสิ่งที่เชื่อปะ แปลมา
เฮ็ดในสิ่งที่เชื่อในสิ่งที่
โอ้ คือจำได้เลยเหตุการณ์ทุกคนเดี๋ยวขึ้นแอดนะแอดบอนนี่เจลลี่ที่ดูใส่อ่ะคือรู้ว่าเป็นชุดนาคีแต่เราไม่รู้ว่าความสำคัญคืออะไรเหมือนโบนึกออกปะ
ในพญานาคอยู่บนหัวมึงอะ
ใช่เฮ้ยขนลุก
มาดูดิมาดูดิ
ก็กูบอกแล้ว
เออว่าแปลกไหมทำไมได้ถึงเลือกชุดนั้น
เปิดลบมั่งก็ได้นะเยอะแยะไปหมดเลย
เพราะว่าอยู่ดีร้านเนี้ยก็มีชุดนี้แล้วก็เลยขับรถไป
ดูไม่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 
ตอนแรกอ่ะต้องพูดว่าอะไรหรือปะมันเป็นเทศกาลลอยกระทงใช่ไหม
อ่าอ่า
บิวแค่ไปหาชุดนางนพมาศแล้วบิวก็เลยแบบว่าเอาชุดไหนดีแล้วบิวเห็นชุดเนี้ยตั้งกะตั้งงานอยู่เลยแล้วมีชุดผู้หญิงกับผู้ชาย
เออเออ
แต่เจ๊ไม่ได้ชอบให้พี่นินเจ๊รู้ว่าพี่นินเขาไม่ใส่หรอก
ก็เลยให้เช่าให้ตัวเองคนเดียว คือไม่รู้เลยนะอยู่บนหัวเลยอ่ะเป็นคนที่ไม่ได้สังเกตอะไรเลย
อืมมาสังเกตตั้งนานแล้วบอกให้วิวมันเลือกชุดสวยมากอ่ะ
เจ๊คิดว่ามงกุฎนะรู้ปะ
นะฮะ
ต่อไปนี้ลูกจะสังเกตทุกรายละเอียดค่ะคือเหมือนกับเราแค่รู้สึกว่ามีแต่ไม่ได้รู้สึกว่าต้องศึกษาหรือว่าต้องอะไรอย่างเงี้ยดิฉันขนลุก เมื่อคืนเขาพูดว่าอะไรรู้ป่ะคุณหมอ
ค่าตีอีกรอบหนึ่งนะ
คุณหมอเขาพูดว่าอะไรรู้ป่ะเขาบอกว่าเขาอยู่รอบๆตัวเราแต่เราไม่เคยสังเกตเขาเขาบอกว่าให้แจ้ย้อนกลับไปคิดดีๆแล้วเราจะจำเขาได้ทุกคนอาจจะสงสัยว่าแบบว่า
เอ้าเจ๊ก็รู้ว่าชุดนาคี
คือรู้แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าแบบมีความสำคัญอะไรกับตัวเองคือเหมือนกับแบบว่าถ้าย้อนกลับไปได้อะเราคงเลื่อมใสศรัทธามากๆอะหรือว่าแบบเราคงเห็นเขาอะเหมือนเรามีของมีพระแต่เราไม่ได้บูชาเข้าใจใช่ปะมันก็คือเท่านั้นแต่ในวิจารณญาณนะทุกคนนี่คือหนึ่งในคำตอบที่คุณหมอเขาบอกแจ้เมื่อวานจริงๆวันนี้แจ้จะต้องได้ไปถ้ำนาคาพี่เฟิร์นโทรมาบอกว่าบิวมี
มาก่อนเขาก็จะช่วย อืมใช่
เกือบแล้ว
สามสิบนะเมื่อวันต้นเดือนแจ้ไม่สนใจรู้ว่ามีถ้ำนาคาแต่ว่าอะไรปะ
ก็รู้สึกว่าอ๋อเขาไปไหว้อะไรกันวะแค่นี้แล้วก็ทำงานไม่ได้สนใจเลยคือเหมือนรู้ว่ามีสิ่งนี้อยู่บนโลกอะ
แต่ไม่ได้รู้สึกว่าแบบฉันจะต้องเข้าไปศึกษาหรือเขาจะต้องเข้าไปทำความเข้าใจหรือว่าเอ้ยคืออะไรหรือว่าแบบเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยแล้วแจ้ก็ไม่รู้ว่ามันจองยากผ่านมาอีกสองอาทิตย์รู้ป่ะเกิดอะไรขึ้นอยู่วันนึงก็เข้าไปในกลุ่มกลับมาอาจจะตรงกับที่เขาบอกว่าแจ้อาจจะมีเจ้าเจ้ากรรมนายเวรเขาเพราะว่าไพ่เปิดมาจริงๆเป็นเจ้ากรรมนายเวรบังทุกอย่างเลยแต่ว่าเนี่ยสวดมนต์แล้วก็กรวดน้ำให้เขาแล้วคือเพิ่งรู้ว่ามันมีค่าไงจนวันที่เราได้มาจองเองต้อง
เจ้ากรรมนายเวร
ตรากตรำไปจองตอนเที่ยงคืนเนี่ยวันนี้ก็ต้องจองอีกเที่ยงคืน
คือสิ่งที่เกิดขึ้นคือปฏิเสธเขาไปแล้วพูดว่าอ๋อบิวไม่ว่าง เพราะคิดว่าเอ้ยอาจจะเปิด
ไม่หรอกเราไม่ได้เห็นค่าไงว่ามันแบบมันยากหรือว่าอะไรถ้าถ้าเราเห็นค่าเรา
เปิดเปิดคอลลาเจน
cancel ทุกอย่างอะตอนแรกแต่ว่ามันไม่ทันแล้วไง
จองเรื่องไปหมดแล้วไงงานเงินมันเลื่อนไม่ได้
ไม่แล้วเสร็จปุ๊บ
ไปบอกพี่เฟิร์นว่าพี่เฟิร์นพอจะมีเหลือไหมคะ คือจะพร้อมจะเคลียร์ทุกอย่างแล้วไปอ่ะเพราะว่าเรารู้แล้วไงว่าเป็นยังไงฮะ
อืม
อันนี้คือก่อนที่ดูดวงเมื่อคืนนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรไหม
กว่าจะได้ไป อ่า
ดิฉันได้คิววันที่ยี่สิบแปดมกราค่ะอีกสองเดือน
โอ้โห
นับจากวันนี้
โอ้โหนานมาก
ใช่แล้วเปิดไพ่ปุ๊บนะแบบถามตรงๆเลยว่าไปแล้วจะเป็นยังไงเขาบอกเขาจะดีใจมากปังเพราะว่าเขาบอกแจเป็นสาย
ไม่แล้วถ้ามีคนไปด้วยแต่ว่าไม่ได้ขึ้นได้ปะ
ได้ก็มาไงอยู่ข้างล่างใช่ถ้าไม่ขึ้นอ่ะอยู่ข้างล่างได้เลยแต่จริงๆที่เขาไปไหว้กันนะคือต้องขึ้นไป
ก็ไม่ต้องจอง อ๋อ
คือบิวอะไม่มีตรงกลางเลยเชื่อคือเชื่อแบบช่วงไหนถ้าเชื่อคือเชื่อเลยช่วงไหนถ้าไม่เชื่อฉันจะเชื่อตัวเองฉันจะทำแต่งานฉันฉันเก่งเพราะตัวฉันเองแต่ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงแบบเราต้องหาตรงกลางว่าเฮ้ยเราทำงานไปด้วยแล้วเราก็พึ่งแบบเขาเรียกว่าที่พึ่งทางใจละกันทุกคน
ตั้งใจ
เป็นสติให้กับเราเป็นแบบเป็นความสุขให้กับเราละกันความสุขทางใจ
ไม่น่ากินเยอะเลยอะ
อิ่มเหรอ
ง่วง เรื่องของโบนะคะคือไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะอันนี้เล่าย่อนะ
เข้าไปใกล้ๆ เราสั้นๆ
อันนี้ต้องพูดเลยนะต้องพูดตบพูดเลยนะว่า พูดได้ปะ
ลูกเชื่อแล้ว
ลูกขอโทษนะคะแต่ลูกขอพูดนิดนึงคือไม่เชื่ออะไรเลยเว้ยตอนเนี้ยเนี่ยขึ้นเพจให้เลยเขาอะทักโบมานานแล้วว่าขอเปิดไพ่ให้ดูซึ่งโบเอาจริงว่า
อ่ะ เห็นบอกไม่คุยกับ
นึกว่าไพ่อะไรไม่รู้แบบเปิดให้ดูก็เลยไม่ได้สนใจ
ไม่คุยกับแจ๊ไหม
คุยกับเพื่อนอยู่ก็เลยไม่ได้สนใจแต่ไม่ได้ว่าไม่เชื่อนะ
มึงมองกูทำไม
ให้คุยกับใครอะ
ไม่คุยกับแจ๊ไหมโอเคโอเค
คุยด้วย แต่ไม่ได้ไม่เชื่อนะแต่แบบยังไม่ได้ว่างก็เลยแบบเออไม่ได้ตอบแล้วก็ลืมไปเลยเว้ยแล้ววันหนึ่งอ่ะเขาก็ทักมาในในในรายงานน้องผู้ช่วยก็เออรับรับเรื่องต่อว่าแบบเนี่ยมีองค์อภิคเนศเขาจะมาให้นะเพราะว่าเห็นโบขึ้นออฟฟิศใหม่เขาแบบอยากจะแบบให้โบเฮงๆปังๆอะไรอย่างเงี้ย
คือเขามาเองเหรอ
เขามาเองเลยไม่ได้สนใจเขาเลยก็คือเอามาแล้วไม่ได้สนใจท่านเราก็มีเรื่องทุกข์ร้อนใจเราก็เลยเอาท่านออกมาแล้วก็มาสวดแล้วเขาก็ส่งบทสวดมาให้แล้วก็สวดแล้วก็เหมือนแบบเปิดอ่ะเหมือนแบบอาปลุกท่านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แแล้วก็สวดใช่ไหมเสร็จแล้วเราต้องไปหัวหินกันเว้ยแล้วก็แล้วก็
เขียวงาม
โบก็ไปหัวหินใช่ลุงน้อยบอกว่าตั้งแต่วันที่สวดมนต์อะ
อืมน้อยกลับ
อ่า
ขนลุงน้อยลุกสู้ลุงน้อยเป็นคนที่สัมผัสได้นะแรงมากอะลุง
มาเล่า
แล้วไงแล้วไงต่อ
น้อยอะ แล้วขนลุกทั้งตัวลุงน้อยบอกว่าอยู่ไม่ได้วังเวงมากน้อยต้องมืดยังอะโบต้องไปรีบแบบน้ำ
แล้วโบเชื่อ
หมดแล้วโบ
โบเราก็กลับมาจากหัวหินเนาะแล้วลุงน้อยเล่าให้โบฟังโบเลยว่าเออลุงน้อยโบยังไม่ได้ลาเลยนะคือโบไม่ค่อยสนใจท่านอะโบเลยว่าเดี๋ยวลุงน้อยขึ้นไปลากับโบ
อ่า คือยังไม่ได้แกะออกมาจากกล่องอ่ะนะว่างั้น
แกะแล้วไหว้แล้วแต่ยังไม่ได้ลาของ
เขาบอกห้ามของบูดเน่านะเวลาไหว้พระน่ะ เอาเหรอ ให้รีบลา
แล้วก็เลยบอกลุงน้อยว่าขึ้นไปลากับโบแล้วคณะพอโบเข้าบ้านไปอ่ะโบก็มามาทำธุระที่บ้านนี้ใช่ป่ะล่ะโบเข้าบ้านไปอีกทีหนึ่งโบก็เรียกลุงน้อยแล้วลุงน้อยอ่ะ ก็มีเสียงกลับมาว่าเอออยู่ข้างบน
อุ้ย
แล้วโบก็เลยแบบอ้าวลุงน้อยอยู่ข้างบนโบก็ขึ้นสิเสร็จแล้วไม่เจอลุงน้อยนึกว่าลุงน้อยอยู่ในห้องนอนก็เลยอ่ะไม่ลงเวรแล้วเพราะลุงน้อยอยู่ในห้องนอนใช่ป่ะ
เออสบายใจแล้ว
เสร็จแล้วพอโบลาเสร็จแล้วลงมาเจอลุงน้อยข้างล่าง
เออไงเออไง
เหมือนที่ลุงน้อยชอบทำอ่ะอืมพอโบลงมาปุ๊บลุงน้อยอยู่ข้างล่าง จบเลยแล้วโบก็ไม่สบายใจเว้ยเพราะว่าเหมือนท่านมาทักทายใช่ไหมก็เลยปรึกษาพี่หมอที่ที่เขามอบพระพิฆเนศองค์นี้ให้เขาบอกว่าองค์นั้นเนี่ยคือมาจากอินเดียเลยนะปลุกเสกที่อินเดียนะ แล้วก็มาปลุกเสกที่ไทยต่อนะคือเขาบอกว่าของแบบท่านท่านใจดีแล้วก็บอกว่าแรงมากอะไรอย่างเงี้ยแต่แรงแบบในทางที่ดีอะถ้าเราทำท่านดีมากอะเปิดเลยสุดท้ายแล้วพี่หมอก็ให้คำแนะนำดีมากเมื่อคืนก็เลยแบบโอ้โหโดนใจอะไรหลายๆอย่างเลยแบบแกรู้ โบก็งงเหมือนกันนะ
ว่าแกรู้ได้ยังไงฮะ
ว่าแกรู้ได้ยังไงคือมันไม่ใช่จิตวิทยาเลยนะเว้ยแบบเนี่ยเป็นคนสงสัยคนง่ายและไม่ได้บอกอะไรง่ายๆนะแล้วไม่ใช่จิตวิทยานะแต่แกพูดเหมือนแกมา
ไม่เอา
ไพ่
อยู่ในใจเราอะมันตรงแบบเหลือเชื่อ
อ่ะสรุปสรุปสุดท้าย
แต่จะบอกว่าเข้าใจแล้วว่าทำไมบางคนถึงต้องมูถึงอะไรมันเขาเรียกว่าที่พึ่งทางจิตใจ
ตั้งใจดีใจมากเลยค่ะที่ได้ไปถ้ำนาคานะคะทุกคน
ได้ค่ะสาธุ
ไว้ไว้เจอกันนะคะทุกคนไปก่อนแล้วค่ะ
บ๊ายบาย